สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ประณีตนะคะ อยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเนาะลายโคมไฟสีเหลืองค่ะ แล้วก็ลายสาเกตสีม่วงคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะราคาผืนละ 1,000 บาท ราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเนาะผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอ มัดหมี่ลายโคมไฟ มัดหมี่ลายโคมไฟ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองนะคะ เวลาเรียกสีนะสำหรับลายโคมไฟนะคะ ดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้นะ ผืนนี้สีเหลือง ผืนนี้สีเหลืองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าไหมสวยๆแบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะผ้า1ผืนนะคะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวนะคะ อยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปตัดผ้าถุงได้1ผืนค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้นะ จะตัดเป็นกระโปรงหางปลาเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ กระโปรงหางปลาที่นุ่มตัดวันนี้นะคะ รูปแบบงานตัดจะเป็นงานตัดแยก 6 ชิ้นคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ เลือกผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขา 089 0416008 งานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะคะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาท คุณลูกค้าคะงานสั่งตัดเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ใช่ไหมจะราคานะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,600 บาท 1,600 บาทค่ะ คุณลูกค้าขางานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก 600 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงคุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอวนะคะสะโพกนะคะ รวมไปถึงนะคะ ความยาวของกระโปรงค่ะ วันนี้นะคะที่นุ่มใส่อยู่เนาะรอบเอว 30 ค่ะสะโพก 40 ค่ะ ความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่ 37 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าคะมัดหมี่ลายโคมไฟสีเหลืองค่ะ มัดหมี่ลายโคมไฟสีเหลือง ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สวยค่ะ แล้วก็เวลาตัดออกมาแล้วอะผ้ามีความเรียบเนียนเวลาเราใส่ถ้าสมมติว่าเราใส่นะคะแล้วผ้าเข้ารูปเข้าทรงแบบนี้ทำให้แบบว่าเนาะทำให้ช่วยหนึ่งเลยนะคะ ใส่แล้วสวยใส่แล้วแบบเสริมบุคลิกภาพด้วยคุณลูกค้าขาเนี่ยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ถ้าเราตัดยิ่งตัดเข้ารูปเข้าทรงแบบนี้ยิ่งสวยค่ะคุณลูกค้าคะสวมใส่ออกงานได้เลยงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าไหมลายโคมไฟแบบนี้มีหลากหลายเฉดสีมากๆวันนี้นะคะ เรามีให้เลือกให้ช็อปถึง 6 เฉดสีนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจกดติดตามกด Subscribe ค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยเดี๋ยวรีวิวเพิ่มเติมต่อให้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวมีรีวิวนะคะผ้าไหม สวยๆผ้าไหมลายโคมไฟคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องลายโคมไฟนะคะมีทั้งหมด6เฉดสีให้ชมให้ชอบต่อเลยคุณลูกค้าขากดติดตามกด Subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะทางร้านก็มีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ นี่เลยคุณลูกค้าค่ะกระเป๋าผ้าไหมนะคะไว้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะจะเป็นรุ่นที่มี2ซิปจะเป็นรุ่นที่มี2ซิปนะคะแล้วที่สำคัญนะมีสายที่สามารถสะพายได้ด้วยคุณลูกค้าคะผ้าไหมลายสาเกตสีเหลืองค่ะแล้วก็ผ้าไหมลายผ้าสโลงคุณลูกค้าชอบนะคะใบไหนคุณลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะคะคุณลูกค้าชอบใบไหนคุณลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้นะคะจะมีผ้ากระเป๋าผ้าไหมนะคะลายสาเกตสีเหลืองแล้วก็กระเป๋าผ้าสโลงค่ะคุณลูกค้าชอบใบไหนก็แจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าค่ะเลือกผ้าแล้วนะเลือกผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะอย่าลืมเลือกของแถมด้วยนะแอดมินก็จะได้เขียนหมายเหตุไว้ให้นะคะว่ารับกระเป๋าผ้าไหมนะคะเป็นลายสาเกตสีเหลืองหรือว่าจะรับเป็นลายผ้าสโลงก็เลือกได้เลยยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้ค่ะคุณพี่ประณีตนะคะสั่งซื้อ2ผืนเนาะอีก1ลายคุณลูกค้าขาลายนี้เลยขายดีมากๆนะคะกับลายสาเกตกับลายสาเกตคุณลูกค้าขาลายสาเกตสวยๆผืนนี้สีม่วงค่ะลายสาเกตผืนนี้สีม่วงคุณลูกค้าขาใส่แล้วสูงใส่แล้วเพียวมากๆใส่แล้วสูงใส่แล้วเพียวมากๆถ้าคุณลูกค้าวางลายผ้าแบบนี้ก็ได้หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมเราก็สามารถวางลายผ้าแบบนี้ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะวางได้2รูปแบบเลยแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราชอบนะคะจะไปตัดชุดแสกจะไปตัดนะคะเป็นผ้าถุงจะไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้าบางท่านนะรอบเอวไม่เกิน42นิ้วประมาณนี้ก็สามารถนำไปตัดกางเกงได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผ้าไหมมัดหมี่นะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายสาเกตผืนนี้สีม่วงค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะรุ่นนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนนะคุณลูกค้าคะการนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปแล้วใช่ไหมคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนนะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอมัดหมี่ลายสาเกตผืนนี้สีม่วงค่ะ ผืนนี้สีม่วงสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมผืนนี้สีม่วงนะนี่เลยค่ะรวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะผ้าไหมลายโคมไฟค่ะผืนนี้สีเหลืองผืนนี้สีเหลืองสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคุณพี่ประณีตค่ะอยู่อำเภอแม่ทะค่ะจังหวัดลำปางนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะผ้าไหมสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถนะคะเข้าดูเข้าชมได้เข้าดูเข้าชมได้นะคะคุณลูกค้าค่ะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งมีรีวิวสินค้าให้ดูให้ชมมากกว่า 10,000 รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าขาติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าชอบนะคะ ชุดนี้นะคะที่นุ่มสวมใส่อยู่วันนี้คุณลูกค้าขาความยาวเสื้อ 21 นิ้วนะคะ เป็นแบบตกอยู่ตรงสะโพกนะคะ ปิดตรงสะโพกบนพอดี ปิดตรงสะโพกตรงนี้พอดีสะโพกบนพอดีนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาชุดนี้ 2,500 บาทค่ะ ชุดนี้ 2,500 บาท คุณลูกค้าขาเสื้อนะคะ รูปแบบของเสื้อตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นแบบแต่งคอนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคอปีนแบบนี้โอเคนะ คุณลูกค้าขาแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะคุณลูกค้าขาตรงไหล่ตรงนี้ไม่ได้จีบไหล่นะ ตรงนี้ไม่ได้จีบไหล่นะคะ บริเวณไหล่ตรงนี้กว้างอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ ตรงนี้ไม่ได้จีบไหล่และความยาวแขนอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ เลยข้อศอกมานิดนึงปีข้อศอกลงมานิดนึงนะคะ แล้วนุ่มผ่าด้านนอกแบบนี้ 3 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ตัวนี้จะเป็นกระดุมห่วงนะคะ แบบนี้เลยรูปแบบลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย นุ่มใส่เสื้อรอบอก 36 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรอบเอวนะคะ เอวเสื้ออยู่ที่ 34 ค่ะ ใส่สบายค่ะ ใส่สบายไม่ต้องกลัวแบบรัดหน้าท้องอะไรอย่างนี้เลยคุณลูกค้าขานี่เลยปล่อยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงนะคะ กระโปรงผ้าไทยสวยๆวันนี้เลือกใช้เป็นผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ค่ะ วันนี้นะคะออกแบบตัดเย็บนะคะ ในรูปแบบกระโปรงหางปลาแบบแยกชิ้นนะ คุณลูกค้าคะ6ชิ้น คุณลูกค้าขากระโปรงหางปลา 6 ชิ้น ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน นุ่มใส่รอบเอว 30 ค่ะสะโพก 40 ค่ะ ความยาวของกระโปรงอยู่ที่ 37 นิ้ว คุณลูกค้าคะชุดนี้ 2,500 บาท ชุดนี้ 2,500 บาทวันที่นุ่มบอกไว้ถ้าเป็นผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ สามารถใส่กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ เมื่อวานวันก่อนนุ่มใส่สีกับสีชมพูบานเย็นใช่ไหมวันนี้ค่ะนุ่มนำมา mix and match ใส่กับสีฟ้าราชินีเห็นไหมเพราะว่ามันมี drop สี มี drop สีที่เป็นสีฟ้าเราก็สามารถนำมาสวมมาใส่ได้ เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดชุดไทยวันนี้ค่ะจะติดต่อสั่งตัดชุดไทยนะคะ มีโอนมาจำ1,500 บาทนะชุดนี้นะคะ เสื้อพร้อมผ้าถุงเสื้อพร้อมกระโปรงเนาะเสื้อพร้อมกระโปรง 2,500 บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าโอนมาจำ1,500 บาทนะแล้วก็อีก 1,000 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยงานสั่งตัดรองานประมาณ 7-10 วัน คุณลูกค้าค่ะ7-10 วันนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ประณีตนะคะ อยู่อำเภอแม่ทะค่ะ จังหวัดลำปางคุณลูกค้าค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ ลายโคมไฟสีเหลืองแล้วก็ลายสาเกตสีม่วงยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ